สวัสดีครับพี่น้องไปครับขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่วงของรายการเลาะยามคนดังครับมองใดมีคนดัง หรือว่าผู้ที่สร้างชื่อเสียงนะครับให้กับชุมชน จิตอาสงอาสาครับพี่น้องครับอ่าเฮาก็สิไปเลาะยามเพิ่นไปถามข่าวถามข้าว นะครับมื้อนี้อ่าผมไปเห็นภาพ จิตรกรรมฝาผนังครับพี่น้องครับโอ้ นะครับตามวัดตามบ้าผมไปเสาะหาแล้วครับพี่น้องครับตามโบสถ์ผนังมองหันครับการขีดเขียน ขีดให้ถึกมองครับพี่น้องครับเขียนให้ถึกมองเขียนตามโบสถ์ งามนะครับอ่า ข้าผู้ใดไปเขียนอยู่ตามอ่าคางเฮี้ยนคางสั้นบ้านเก้าบ้านล่างนี่ไปพงไปเพ่นฟังนี่อันนี้บ่บ่ถูกต้องครับบ่ถูกต้อง อ่าจังใดก็ฝากลูกฝากหลานครับแต่ตอนนี้ครับผมอยู่กับพ่อครูอีกคนหนึ่งครับ อ่าอยู่ทางอำเภอเพ็ญนะครับเพิ่น อ่าได้ นะครับร่ำเรียนมาแล้วก็สร้าง การเขียนการวาดกิจกรรมบนฝาผนังเป็นจิตรกรครับพี่น้องครับไปซุ้มมองนะครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณพ่อจำนง
กาหลง
กาหลงครับพี่น้องครับคุณพ่อจำนงกาหลงถือว่าเป็นศิลปินแขนงจิตรกรรม
ครับผม
ครับฝาผนัง
ครับผม
ครับ พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เห็นภาพต่างๆ ขีดเขียนนี่ยี่พอไปเรียนมาตั้งแต่อายุจักปีครับพ่อ
อ่า ตั้งแต่อยู่มศหนึ่ง เริ่มเรียน
มศหนึ่ง
ครับ
ตอนนั้นไปเขียนอยู่ไสเขียนอยู่แป้นเชียงหน้าถึงอยู่ไส
ไป ขี่รถไก่
เออ
ขี่รถไก่อ่าโรงหนัง
ลงหนัง
ครับสมัยแต่กี้
โอ้ก็
ฝรั่งเขามาตั้งฐานทัพ
เออ โอ้ทันทับอยู่ทัดจีไอเออ
อยู่อุดร ครับอยู่อุดรอยู่รามาศูนย์ครับบาดนี้ทั้งจังหวัด
ใครร่ำมาศูนย์ใครของโอไลเออ
เขาก็เลยเตรียมต้อนรับเป็นต้นว่าสร้าง อาอาบอบนวดขึ้น
ครับ
สถานบันเทิงต่างๆเพื่อรองรับสหรัฐอเมริกา
ทำบันเทิงเออ ผับบาร์ต่างๆอืม
ครับ จนเกิดอ่าโรงหนังขึ้นถึงเจ็ดโรงครับในเมืองอุดร
ครับ โอ้
ก็เลยสนใจบัด
ครับ
เป็นหยังคือวาดได้คือปานรูปถ่ายแถวสันเด็กน้อยเนาะตอนนั้นเรียนอยู่มศหนึ่ง
อืมอืมอืมครับ ครับ
ก็เลยไปเลิกเรียนก็ไปเบิ่งเขาทุกมื้อ
อืมอืม
เสาร์อาทิตย์จังซี่ก็ไปเบิ่งทุกมื้อ
ครับ
ก็เลยรู้สึกประทับใจ เขาเห็นเขาเห็นและบัดเนี่ย
อืม
ว่าเด็กน้อยผู้นี้สนใจเขาก็เลยจับไปฝึก
เอาไปฝึก
ครับ
พ่อก็เลยไปฝึกน้ำพระเจ้า
ไปฝึก
ผู้ใดเป็นคู่สอน
อ่า สง่า สง่าจารึกธรรมครับเป็นคนนำไปไปฝึกฝนซึ่งว่าแล้วก็เป็น
โอ้ ครับ
สร้าง ศิลป์อยู่ในหันนะฮะ
ครับ ในโลกหนังกัน
ฝึก ครับฝึกที่แรกกับบ่ทันได้เป็นดอก
อืม
เพียงแต่ตีสเกนสเก็ตภาพให้เขาซื่อๆ
ครับครับ
หลังจากนั้นก็ไปสังเกตโรงหนังเจ็ดโรงนี่
โอ้
แล้วกลั่นกรองเอาผู้ใดที่มีฝีมือเยี่ยมๆนี่จำเทคนิคเข้ามา
ครับ
เอาไปเอามาเจ้าของฝึกหัด
อืมอืม
เห็นเด็กน้อยสนใจเขาก็จับไปฝึก และรางวัลที่เขาให้ก็คือเศษสีที่เขาเอาไปเขียนนะครับเอาไปฝึกด้วยตนเอง
โอ้เศษสีมันเหลีย
ครับ
เออ
จนเกิด
ครับ
ความชำนาญขึ้น
อ๋อ
ปีพศตอนอยู่มศสองเขาก็เลย สร้างในโรงหนังขาด
ครับ สร้างขาด
ก็เลยเอาผมไปเป็นสร้างน้ำ
โอ้ไปสร้างมันเป็นเป็น
ผมก็เลยบอกว่า ผมกำลังเรียนหนังสืออยู่
อืม
มศสาม
ครับ
กำลังสิจบแล้ว
อืมอืม
แต่ผมก็สิบ่ได้เขียนให้เต็มที่สิเขียนให้เฉพาะเลิกเรียนกับเสาร์อาทิตย์
ครับ
เขาก็เลยรับนะครับ
ครับ
รับไปไปเขียน
อืมเขียนโปสเตอร์หนังตั้งเขียนเออ
ครับเขียนหมดล่ะครับหนังลังหนังอินเดียหนัง
เขียนทุกอย่าง อืม
อ่า ไทยทุกอย่างล่ะครับเขียนหมด
ครับ เออเออ
บาดนี้เป็นจังไดบาดนี้เพราะว่า ฝีมือกะเฮาโดยบ่ได้ไปซื้อสีมาฝึก
ครับ
ความขยันตอนนั้นขยันหลายครับเขียนฮอดกลางคืนเนาะเพราะว่าเวลามัน
อืม มันครับเออ
มันรัดโต
กำลังก็ดีเออวัยรุ่น
อ่าแล้วบาดนี้ หลังจากเขียนแล้วแล้วนี่ ก็เลย มีรายได้เกิดขึ้น
ครับ
เงินส่วนหนึ่งกับปันให้พ่อให้แม่ใช้นะครับ
อืม
เจ้าของได้เดือนละแปดร้อยครับต่อเดือนสมัยตะกี้เงินแปดร้อย
อืม อืม โอ้แปดร้อยถือว่าคัก
ครับ
ปีพ่อสอได้พอ
ปีพศสองพันห้าร้อย สิบเอ็ดเนี่ยแหละครับประมาณนั้น
โอ้สิบเอ็ดสิบเอ็ด
สิบเอ็ดสิบสอง
เออ ครับ
อ่าบาดนี้ ก็เลยเงินม้วนนี้ หลังจาก จบมศสามแล้วก็เลยไปสอบเรียนต่อปกส
ครับ เออปกส
ปกส
สายคู่สายคู่
นี่ ครับสายคู่แต่เรียนพระคำ
เทพคำ
เอาเวลากลางวันเนี่ยมาเขียนรูปให้เขา
อืมครับ
จนเจ้าของจบปกส
ปกสอืม
จบปกสแล้วแล้วชีวิต ผันเปลี่ยนไป
แต่เป็นคู่ปะครับ
ตอนนี้ยังบ่ได้เป็นครู
ครับ
คือเขายังบ่ประกาศสมัครสอบครู
อืม ครับ
ก็เลยไปศึกษาทั้งด้านเฮ็ดโบสถ์เฮ็ดสิมเฮ็ด
โอ
กนกไล่ไท้ยไปทั้งพูดอีก
กนกไล่ไทยเออ
ครับรูปปั้นไปอีกครับ
ครับครับ
เลยแตกไปหลายแขนง
เออเออ
นะครับอยู่ในตัวผู้เดียว ปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จึงได้สอบเป็นครู
โอ้
ยังได้สอบ
มาเฮ็ดอาชีพนี่สักคน
ครับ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 
ค่อยมาสอบมาเป็นครู
สอบมาเป็นครู
นี่ล่ะครับพี่น้องครับชีวิตพลิกผันบ่แด่บ่นอนนะครับอ่าคนมีศิลปะในหัวจิตหัวใจ
วางไปทางหน้า
อ่า จังใดกะ อ่า
ไปทางหน้าเสียงไล่มันอันนั้น
ได้ครับพี่น้องครับจังใดก็ฝากพี่น้องฟังไป
เสียงไล่มันดัง
อ่า
ไล่มันอยู่ไกลไม้นะเอาออกไกลๆจากไม้
ครับ
ขออภัยครับ
โอเคครับ
ครับขออภัยครับท่านผู้ชม
พี่น้องครับหลังจากที่คุณพ่อ นะครับได้ไปเฮ็ดงานโบสถ์งานต่างๆแล้ว
ครับ
บัดนี้ก็ มาสอบบรรจุครู
ครับ
เป็นครูอย่างเต็มโต
ครับ
ปีพศ
ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดครับ
สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
มีคนสอบอยู่เป็นหมื่นนะฮะ
เป็นหมื่น
แต่เจ้าของได้ที่แปดสิบแปด
โอ้ถือว่า ฝีมือแต่ว่าเลียดปอง
ครับเลียนปอง
เลียนปอง
ได้บรรจุเป็นร้อยแรก
ครับ บรรจุใส่พอ
ไปบรรจุอยู่บ้านดอนบากสังค้อมครับ
โอ้ดอนบากสังค้อม
แต่กี้ถือว่าเป็นอำเภอเพ็ญ
แม่น
อยู่ในดงในป่าพุ่นครับแล่นแคว้นหลายเจ้าของ ว่ามันนั่นบ่เคยท่องเที่ยว
อืม
มีแต่จดจ่อผู้กันใส่เฟรมซื่อ
ๆครับ
เอาไปเอามานั่น เลยบ่ฮู้ว่า ในอำเภอแต่ละอำเภอบ้านใดซื้อหยังอยู่ไกลอยู่ไกลบ่ฮู้
อืม
ก็เลยซุ่มเอาบัด
ครับ
ไปเป็นคู่บ้านนอกอยู่ในดงในป่า
ครับ
นะ กันดารหลาย
อืม
เป็นโรงเรียนกับมาล่อหลังเย่
อืมอืม
บ้านพระคู่กับมุ้งด้วยฟากไม้ไผ่นะ
ครับ
แล้วบ้านนี้ก็โต๊ะเรียนหนังสือกับมุ้งหลังคาหญ้าแฝก เอาต่อไม้ปีกไม้ไม่เฮ็ดเป็นโต๊ะเรียนไปเสียคือคู่บ้านนอกล่ะครับ
ครับ แต่ว่า เขามีสิ่งอยู่แล้วเขาไปเสริมไปเติมไปแต่งมันก็เลยดูดงดูดีไป
บาดนี้พ่อเข้าไป ย้อนฝีมือเจ้าของขายเจ้าของครับ
ครับเป็นเลยครับ
คือว่าต้องไปพัฒนาโรงเรียนพัฒนาโรงเรียนเนี่ย หัวหน้าหมวดแต่ที่เขาเอิ้นหัวหน้าหมวดการศึกษา
ครับ
มาตรวจโรงเรียนโรงเรียนน้อยในดงในป่ามันเกิดความวิไลขึ้น
อ่า
คือมี หัวกินได้หัวพูดได้คำขวัญต่างๆเกิดขึ้น
เขียนใส่
ครับสวยงามมีซุ้มประตูทางเข้า
ครับ
โรงเรียนพร้อม อ่า ก็เลย เฮ็ดให้ ผู้มาเยี่ยมเยือนเป็นว่าผู้มาตรวจการประทับใจ
ประทับใจหลาย
ก็เลย เอาหนังสือมาเชิญโตไปพัฒนาทั้งอำเภออีกพัฒนาทั้งกลุ่มอีกครับ
เออ
เลยเลยทีมนักเรียนม้วนนั้นไปพัฒนาโรงเรียนอื่นๆไปเรื่อยๆครับ
นะครับ เบิ้งเมดเบิ้งเมดหลายโรงเรียนก็เลยก็เลยก้าวเข้ามาเข้าสู่เป็นเริ่มเป็นผู้บริหารไป
ครับ
ข้อ ตำแหน่งสุดท้าย เป็นผอ.วะ
ตำแหน่งสุดท้ายเป็นผู้ชำนาญการพิเศษ
โอ้
ทะลุเก่า
เออ
ทะลุเก่าครับได้รับสายสะพายจากในหลวงครับ
โอ้ครับครับตัวสุดยอดครับพ่อ
ส่วนว่า ผลงานดีเด่นต่างๆของครูได้หมดทุกอย่างครับ
โอ้สุดยอดครับ
แต่ครูสอนดีเด่นครูต้นแบบครู อ่า อีหยังหมู่นี่แหละครับครูสอนดี
ครับ
หนึ่งแสนผู้ดี
ครับ
อ่าแล้วก็ครูภูมิปัญญาไทยแห่งชาติด้านวาดรูป
โอ้วาดรูป
นะเพราะว่ารูปนั้นเขาบ่ได้ลอกแบบไผ
แล้ว อืมคิดขึ้นมาเองจินตนาการเขาเอง
จินตนาการพระเทศจบขึ้นเขียนเลยครับ
อืม ครับ
บ่ได้ลอกเลียนแบบไผมันจึงได้เป็นครูภูมิปัญญาไทย
อืมอืมอืม ครับ
คือใส่ภูมิปัญญาของตัวเองทั้งหมด
เออ
จินตนาการออกมาเลย
คิดตอนนั้นเขียนตอนนั้นเลยเออ
ครับ พอจบปั๊บเพ่งใส่ ผนังโบสถ์เลย
อืมอืม
เสียวภาพใดภาพใดมันสิเกิดมโนภาพขึ้นมาเฮาก็จิ้มจิ้มไปเลยื
อ มอืมอืม
ข้อสำคัญคือเฮาสอดแทรกความรู้สึกอารมณ์
ครับ
แล้วก็นำเสนอเรื่องเล่า
อืมอืม
ตามพระไตรปิฎกได้ถูกต้องนะครับ
แล้วตอนนี้ตอนนี้ยังรับเขียนบ่พอตอนนี้รับเขียนบ่
เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ เขียนครับเด่นครับ
เออ
เขียนมาทั้งหมด ยี่สิบห้าวัดครับผู้เดียวได้ครับเนี่ย้
โอ ผู้เดียว
แล้วก็เดี๋ยวนี้ กำลังเขียนอยู่กลุ่มพระว่าปีครับเดี๋ยวนี้
ครับ
กลุ่มพระว่าปีพระเวสสันดร
อืมอืม
ชาดกและพระเจ้าสิบชาติครับเนี่ย
โอ้พระเจ้าสิบชาติ
กำลังเขียนอยู่
นะครับ
ครับผม
อยู่หม่องไหนพ่ออยู่หม่องไหนวัด
อยู่วัดบ้านหนองเผิงครับ
วัดน้องเผิงน้องแผ่วเนาะ
ครับพันดอน
โอ้พันดอน
ครับ
มีโอกาสคนสีเข้าไป
ครับมีโอกาสก็ไปชมครับ
แวะเบิ่ง ครับผม
ว่าฝีมือจากจินตนาการมันเป็นจังไดมันต่างกับหลอกแบบเขาจังได
อ่า อืม
นะคุณค่า
นอกจากรับงานแล้วยังรับสอนลูกศิษย์ลูกหาบ่
กะคันไปลักษณะนั้นแล้ว บ่ได้รับสอนครับมันเพราะว่าบ่มีเวลาสิสอน
เออ บ่ให้ครั้งที่เขาอยากไปเป็นลูกมืออย่างนั้น
ก็ได้ครับก็มีผู้ใดอยากสมัครมา
อ่าเออไปเรียน เออ
มีความจริงใจมีความมัก
อดทน
โดยเฉพาะความมักทั้งด้านศิลปะบ่ต่างกับนักมวยหรอกครับ
ครับ บ่เกี่ยว
คือมันต้องมีความอดทนเป็นเกณฑ์
อดทนดอกบ่
นิ่ง
บ่แตกต่างกับหมอลำ
ครับนิ่ง
มาเรียนลำมาหยังต้องนิ่งต้องหยังเออ
สมาธิปัญญามันก็เกิดคือจินตนาการเขาก็เกิด
ครับ ครับครับ
อ่าเป็นจังซั่น
อืม เอาบัดนี้นะครับพี่น้องครับช่วงท้ายๆแล้วนี่ต้องขอขอบบุญขอบคุณ
ครับผม
คุณพ่อจำนงนะครับอ่าที่ให้โอกาสกับทางช่องออนซอนทีวี นะครับช่องหนึ่งหนึ่งสองนะครับผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพตราพระจันทร์ยิ้มครับพี่น้องครับ
ครับ ครับ
นะครับขอให้ อีพอนะครับจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ครับสา
อ่าอ่าเป็น คู่ภูมิปัญญาสอนลูกสอนหลาน
ครับ
ให้ได้สืบสานเกี่ยวกับการเขียนนี่การวาดศิลปงศิลปะนี่ไล่กนกไล่โบสถ์ไล่ไทยมันต่างๆนะครับใครอยากมาเรียนกะ
ครับ ครับ
มาเรียนก็พอได้
ยินดีครับยินดี
เบอร์โทรพอเบอร์อะไรครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์สองหนึ่ง
ศูนย์สองหนึ่ง
แปดสี่หกห้า
แปดสี่หกห้า
ยินดีครับลูกศิษย์ลูกหาผู้ใดอยากสืบสานศิลปะและวัฒนธรรม
ครับ
ทั้งด้านจิตรกรรมประติมากรรมสถาปัตยมสถาปัตยกรรม
จิตรกรรมประติมากรรม ครับ
ได้หมดครับทุกรูปแบบ
ได้หมดเออ
อยากศึกษาแขนงใด
ครับ
มาครับพบกับผู้จำนงกาหลง
ครับ
อยู่ตามเลขที่หรือไปที่สมาคมหมอลำ
ครับ
อ่าผู้ประกอบอาชีพหมอลำจังหวัดอุดรธานีที่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีได้ทุกเมื่อนะครับตามเบอร์โทรนี้ยินดีต้อนรับครับ
อืม ครับ ครับผมอ่าช่วงท้ายนะครับ
ครับ
อ่าอยากจะให้อีพ่อนี่ฝาก ฝากไปถึงลูกๆหลานๆรุ่นไม่รุ่นที่อ่ากำลังเล่นกำลังหัวอยู่อ่าห้างเทียอยากมีอาชงอาชีพกะ ก็มาหาพ่อได้นะครับเอาฝากได้พอ
กา กาขอฝากลูกหลานทุกคน คำว่าวัฒนธรรมเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่
ครับ
นะศิลปะวัฒนธรรมเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ การวาดภาพจิตรกรรมฝาผนังหรือวาดภาพเหมือนหรือ ปั้นภาพ ทุกวันนี้คนสืบสานมีน้อยครับ
ครับ
อยากจะให้ลูกหลานทุกคน ได้พึงตระหนักว่า ชาติเฮาสิสวยงามเป็นสง่าราศีย้อนศิลป์ นะย้อนศิลปะเพราะฉะนั้นขอให้พวกเฮา ได้รักอนุรักษ์สืบสานต่อยอดศิลปะแขนงนี้ คันผู้ใดสนใจนะครับอยาก จะสืบสานก็มาหาพ่อได้เลยพ่อจำนงเด้อ
ครับผม
ตามที่อยู่นั่นแหละ
ครับผมนี่คือเสียงจากคุณพ่อจำนงกาหลงครับพ่อคู่อีกผู้หนึ่งครับที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับชุมชนให้กับลูกกับหลานนะครับ
ครับ ครับ ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวเขามีผลิตภัณฑ์นะครับมอบให้คุณพ่อนะครับ
ครับ
นะครับ ครับ เป็นกาแฟครับกาแฟเพื่อสุขภาพ
ครับ
อ่าพอเห็นงานก็ต้องดื่ม
แม่
กาแฟเพื่อสุขภาพนะครับจะได้กระปี้กระเป๋าพ่อ
ครับ
ครับขอบคุณครับพ่อโอ้ยนะครับ โอ้ได้พ่อกันนุนนะพ่อเนาะ เดี๋ยวมีงานนะจิ นี่พ่อไปขีดไปเขียนให้อยู่อืม
ได้